ซื้อขนมเนาะพอดีเขาไปซื้อขนมเด้อ เขาไปซื้อเจ้าของที่นั่นแบบไหนต้องลุงเข้มขับรถมาหาลุงเข้ม
ถนนสุจันทร์ใจกลางเมืองเนี่ยเนาะ
ตรงเดียวนี่มีรถ
เข้มขับรถไปไหนเนี่ย เข้มจะพาพี่เจ้าไปไหนเนี่ย รถมันสิแซงตัดหน้าเด้อเด้อ
กลับบ้านแล้วครับ
สรุปไปซ้ายหรือขวา
หลังจากที่มาเที่ยวขอนแก่น
หรือขวาโอเค
ซ้าย
เห็นไหมเขาเบียดมาเนี่ย
เบียดเขาเรียน
ไป
สมประตูรักเมือง เซ็นทรัลพลาซ่าข้าวพุ่มพู
ซ้ายเบียดเด้อ
อ้อเบิ่งผู้สาว
ม่วน
สาวหัวแดง
อืมมีแต่คนงาม
ในเมืองมีแต่ความงามเนาะ
อืม
ห้างเซ็นทรัล
<coughs> ที่จริงเขาต้องออกซ้ายหรือเปล่า
แล้วจะออกมาทำไม ตรงไปเลย
แม่นบ่
อันพวกนี้เขาสิเลี้ยวบ่นี่
อันนี้เขาจะเลี้ยวห้างห้างบ่
อืม
เออแม่นแม่นแล้วนะ
อืม รถหลายเก็บหลายเด้ ส่งสู่ขั้นพวก ค่อยๆต้อยไป
เดี๋ยวว่าจะบอก รอปิดเลน สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวขอนแก่นพี่น้อง ขอนแก่น หาเลาะ เจเจมาเที่ยว เจใหญ่ <laughs> ที่พักโรงแรม ระวังรถเจระวังรถระวังรถ
ขึ้นไปทางวันเวงก็หนึ่งร้อย
ฮะ
ทางนี้ค่ะ
เออถ้าเดินเดินได้สายเดียว
โอ้ยไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ไปรถไปพักรถด้วย
อืมห่วย
ขึ้นไปขึ้นไปดู
ไปขึ้นไปดูก่อนล็อกรถ
พี่มวยเลยเปิดประตูไอ้นี่มันจะบังเขา
<laughs> เจมาพักโรงแรมระดับห้าดาว
หนึ่ง สี่ศูนย์ห้าเดินไปเดินไป
สี่ศูนย์หก
เดินมาอีก เดินมาอีก สี่หนึ่ง
ไม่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 ฝั่งนู้น
แปด
สี่ศูนย์ห้าฝั่งนู้นหรือเปล่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดินไปเดินทางนู้น
โอ้ มั่วแล้วบ้านนอกเข้ากรุง เสียบ
มาแล้ว นับนับนับ ที่ถึงนอนกันได้
ได้
เออเขาก็บ่เมื่อมืออื่นแล้วว่ะ นอนหลังเนาะ ใกล้โรงเรียนเลยนี่น้องวิวสองห้อง
ถึงแล้วห้องพัก <coughs> สองเตียง ทีมงานเจลิง ติดกับหลังโรงเรียนเลยเนาะห้องพักเนาะ
วันนี้เรามีหัวสามสองหนึ่งถามแล้ว เฮ้ยอื้อเร็วจะอื้อยังอื้อยังไปล้างตูดไป
โรงแรม <coughs> โรงเรียน
มาล้างตูด
ขอนแก่นพิทยายน
มาล้างมาล้างตูด ล้างล้างล้าง เวไฟฟรีเด้อ
ติดกับโรงแรมเลย
ฟัง ที่พวกเพื่อตัวสินอนนี่เพราะอย่างมื้ออื่นพวกตัวสิไปเลาะเล่น ไม่เขามีให้หมด บอออกมาสร้างบ่เป็นอย่างบ่ผล
ตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางเมืองขอนแก่น กำลังจะไปเลาะกินข้าวพี่น้อง เอาเนื้อผ้านี่นะ แต่เนาะร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะโอ้นั่นเด่นนั่นไงนั่นไง มามาเร็ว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  กินอะไร ร้าน ข้าวมันไก่ทอด
ไก่กรอบหนึ่งสองสามจ้ะ
อีนั่นปะล่ะ กินนะบ่
ก็ได้อ่ะ
ลองส้มตำเมืองขอนแก่นมึงบ่
ปูหนึ่งหรือปูดอง
ปูดอง
ได้จ้ะ ปูใส่น้ำตาลเลยเนาะ
ครับผม
กินตัวหั่นบ่คะ
ครับผม
เดี๋ยวไปให้เลยจ้ะ
มาเลยพี่น้องส้มตำเมืองขอนแก่น มาขอนแก่นหลงทางพี่น้องเอ้ย จนเป็นชั่วโมงแล้วออกไปได้ เงือดไหล
ดูรถคนรวย เหมือนโจซิงซิง
โอ้โหจวด
วัดมากเลย
อารอดอุโมงค์กันมานะ
เราจะบ่รอด ถ้าเราออกมาเมื่อกี้มันจะมาอีกทางหนึ่ง
กำลังกลับบ้าน
ที่เต่าที่เต่าดูอะไร
อุโมงค์ อุโมงค์กลางเมืองขอนแก่น
ที่เต่าดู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 ที่เต่าดูดู ดูพ่อก็ลูกอย่ากินเยอะหลายมันมันมัน คือกินเยอะเดี๋ยวมันจะอ้วก น่ะ
นี่
โอ้
โอ้เย็นขนาดเลย